พิคูนังสะมิติงวะนังอิเจเต,เตโสเรสะสหัสายักขานานัตนะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวะนวันโตยาสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนังสามิติงวะนังเวสะมิตาปัญจสะสตายักขานานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวะนวันโตยาสาสิโนโมทามาณาอะภิกามุงพิขูนังสามีติงวะนางกลุ่มพิโรยราชาคะหิเกเวปุรัสานิเวสานางพิโยนังสตัสสหัสสังยักขานางปะยิรุปาสติงกุ่มพิโรชา ราชคา,าคาหิโกโสปาคะสมีติงว่นังปุริมันจะสาทิงราชาทะตะรัตโถปะสาสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายัสสันติโสปุตตาปิตัสสะพาหัสโวอิธานามะมหัพภาละอิทธิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโต ยาสีสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิขุนังสมิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุษโหตับปะสาสติกุมมาทานังอธิปติมหาราชายสันสิโซ,โซปิตาปิตัจจะพหะโวอินทนามามหัสพระลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสาสิโนโมทมานะอาอภิกามุงพิขูนางสามีติงว่านางปัญชิมันจะทิสาราชาพิรูปโขปะสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสันสิโลปุตตาปิตัสะพระหโวอินทะนามะมหา พาลาอิธิมันโตชิกชุติมันโตวะนะวันโตยะสัสสินโมทะมานาอาภิกามุงพิกขูนังสามิติงวะนังอุตรันจัติสังราชา กุเวโรตับปะสาสติยักขานังอาทิปตมหาราชายะสัสสิโสปุตาติตาสะพระหัสโวอิทนามะมหัสมหัมหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันันวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกูนังสามิติงวะนังปุริมะทิสังทัตะรัตโทิ ทักขีเนนะวิรุธหะโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกูโวโรอุตังอุตรังทะอุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสามันตาจากตุโรที่สาทับทันละมานาอัทถังสุวเนกปิละวัตเวเตสังมายิ เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุกุเพทุเวเตนทุวิตูจะวิตุโตสะโถว,วิตุโตสหะจันทนโนกรมะโสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะ นาโทโอปะมันโยจะเทวะสูตโตจะมะตะลิจิตตะเสโนจะคันทับโพนโรราชาชะโนชะชะโนสะโพอาคุปัญจะสิโคเจวะติมะพระรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโน คันทับภาสหราชุพิโมทะมานาอาภิกามุงพิกุนังสะมิติงว่นังอาขานาัอาถาคูนาส,สานาคาเวสสาลาสหาตัดชะกากัมพะสัตสะตะราอาคูปายาคาสหา,าติพิยามุนา ทตารัฐาจะอาคูนาคายะสัสสีโนเอราวันโนมหานา,คาโคโสปาคะสะมีติวนังเยนาคาราเชส,สหะสาหารันติทิพาธิชาปะกิวิสุทจากักขุ เวหายาสาเตวนมัชปัปต,ตาจิตราสุปันนาอิติเตณามังยะพยันตะทาณขราชาณมาสิสุณโตเขมะมะกาสิพุทโทสันหาหิวาจาหิอุปะวะอุปะวัยหยันตานาคาสุปันนาสาระนะมะกังสุพุทธังชิตา วชิระหัตเทนะสุมัตสังอสุราสิตาภตะโววาสวัสเตอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกันชามหาสพิสมาอาสุราธนะเวคันสาเวปจิตเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมูจีสหสัตตันจะปริปุต,ตานังสัพเพเวโรจะนามกาสไนหิตสัสันหิตตวาพระลิงเสนังสัพเพเสนังราหุพัดธมุปาขมุงสมโยธานิ พัทันเตพิกุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตเชเตโชวาโยตถาคะมุงวะรุนาวารุณาเทวาโสโมสโมสโมจัยะจะยะสาส,สหะเมตากรุณายิกาอาคูเทวายาสันสีโนทเส ทัศทากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิขุนานังสาม,มีติติงว่านังเวณทูจะเทวาสหารีจะอาจจะมาจะทะวุยมาจะทัสสุปะนิสาเทวาจันทะมาคูปารัก ขีตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมากูปรักขีตานักขัดตาณิปุรัขัดตาวาอาคูมันทะพระลาหากาวสูนังวะสะโวเสวสโกปาคาปรินทะโสทุปรินทะโททเสเต ท้าเสธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอธิมันโตชิตุมันโตวันัวน,นวนะวันโตยะสัสสิโนโทามาณาอภิกามุงพิขูนังสมิติงว่านังอาถาคูสหภูเทวาชะละมังคิสิขาริวะอริทตาจะโรชาจะอุมมาบุพะนิพานิโน วรุณาสหธรรมาจะอจจุตาจะอเนชากาสุยสุเสยยะรุจิราอาคูอาคาวะสะวะเนสิโนเทเสโตทะัสะทายกายาสะเพนานนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนาะวันโตยาสศสิีโนโมทมามนาอภิกามุงพิกูนัง สมิติงวะนังสะมานามหาสะมานามานุสามานุสุตตมาขิธาปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอาอะถาคูราหะโยเทโวเยจะโรหิตาวาสีโน ปาระคะมะหาปาระคาอาคูเทวายาสาิโนทเเสเตทะสาทากายาสัพเพมนัตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาิโนโมูทะมานาอภิกามุงพิกขูนังสัมิติงวะนัง สุกาการุมหะอารุณาอาคูเวะนะนัสาสะโอทาตะไครหาปาโมกขาอาคูเทวาวัจักขนาสถามนตาหาราคชามาสกาจายาสาสิโนานะยังอาคาปะ ชุนโนโยทิสาภาวิวสติทะเตทะสะทากายาสัเพนานัตตะวันติโนอิทิมันโตชิตุมันโตวะนะตันมะนะวันโยยาสัสสิโนโทมะมานาะอภิกามุงพิขูนังสาม,มิติงวะนางเขมิยาลุสิตายามากันทะกายาวาสัสสิโน สัพพิตาวาระมาเสถาโช,ชตินามาจา,าสาวานิมาณรติโนอาคูอาถาคูปารนิมิตาทะสายเตทะสะทากายาสัเพนตนาน,าน,านาัตตะวัน,นิโนอิธิมันโตชุติมันโตวะน,นวันโตยาสัสิโนโมทะมานางังอภิกุม,มังพิกขูนานางังสามิตังวานัง สัตถเทเท,เทเว,วะนิกายาสพเนนัตนานัตตะวันนิโนนะมันวะเยนะอาคันชุงอาจันยเยสาธิสาสาหะาปะอุทธ,ธะชามักขีรังโอทะตินะมานะสวังทักเขโมคะตารังนาคังฉันทังวะอสิตาตัง สุภามาปารามตโตจะปุตาอิทิมาโตสหะสะนังกุมมาโรโตจะโสปาคะสามิติงว่านังสหสะสพรมโรกานังมหาพรมะม,มาติทัท,ะทะอุปป,ะป,ะปันโนชุติมันโตพิมากายยะสัตสิโนทัศเสตะทัศเสตะอิสราคู ปชัชเอกาวะาสะวติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปร,ริวาิตโตเตจะสเพอภักกันเตสินเทเทเวสัพรหมเถมะมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหะสะ อันทิยังเอทะคันหาทะพัฒทะ,ท,ะทะราเคนะพัฒมัตถุโวสะมันตาปริวาเรณมานิมุติมุจจิทะโกนินางอิติอัตถะมหาเสโนกะหาเสนางอเปยสัยิปานินาตละมัดต,ตละตละมหาตละมหันจสะสรังกตวา เพร,าาระวังยถาปวุสสโพเคโมฐานะยันโตวสวิชุกโกตาัสาโสป,ปัจจุทาวัติสังกุตโทอสะวังวเสตันจะสับพ,พังอภันยยะวาวาัคขตวาจากสุมาตโตอะมัน ยะยะอะมันตายิสัตาสะวะเกสาสเนระเกมาราเสนาอะภกันตาเตวิชานาถะพิกาโวเตจตัตตปะกะ,ะ,ะรุงสุตวาพุทธสะสาสนังวีตราเคปกามุงเนสังโสมัมปิอัจฉยุงสัพ เพวิชิตะสังฆมาพายติตายาสันสีโนโมทันติสหูเตหิสาวกาเตชาเนนุสาติ